อะไรคะลูก ปกติก็ไม่เห็นจะรักแม่เลยอะฮะทำไมอะเพราะโชคดีวันนี้แม่จะโชคดีใช่ไหม จะโชคดีอะไรวะฮะ อะไรโชคดีจะเอาอะไรครับ หืม ครับ โชคดีอะมันกระโดดเลยอะ เอาอะไรเรามันโตแล้วนะลูกเราไม่ใช่เด็กนะน้ำหนักมันเยอะลูกฮะ โดดขึ้นมานะมันก็จะอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกาะหนูจะไปไหนอ่ะอ่ะเอาให้ถึงที่สุดอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะเดินอ่ะโตแล้วนะโชคดี ดูตัวเองมั่ง โอ้ยโชคดี นี่ขึ้นละถึงไหลถึงไหลแล้วเนี่ยถึงไหลแล้วเนี่ยโอ้ยปีนไหลแม่แล้วเนี่ยอือ อืออือ ปีนไหลแม่แล้วเนี่ย อือยังไง โอ้ยขึ้นไหลแล้วเจ็บนะเนี่ย ดูดูดู ดูดู อืมปีนแล้วไงต่อดูน้องไหมน้องอยู่ไหนน้องน้องนั่งอยู่นู่นนะ อืม โชคดี โอ้ยแม่จะโชคดีโชคดีเกาะไหล่วะเฮ้ย โอ้ย เจ็บนะเนี่ยเล็บก็ยาวพอละ